ก็ในส่วนของเวลาเราทำการวิจัยและพัฒนาแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นระดับแบบ lab scale เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อนในเชิงปริมาณมากนัก แต่ในเรื่องของข้อมูลนะคะการรวบรวมข้อมูลนะคะการสรุปก็ก็มีเช่นเดียวกันกับการวิจัยในระดับอุตสาหกรรมอาหาร โดยระเบียบวิธีวิจัยนะคะของการวิจัยเชิงทดลองเนี่ยมีขั้นตอนต่างๆสรุปได้ดังนี้นะคะ ขั้นแรกก็คือเราต้องมีการเลือกหัวข้อปัญหาก่อน หรือบางที จะรู้นะคะว่าที่มาของปัญหาและความสำคัญเนี่ยคืออะไรทำไมต้องทำนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นในส่วนของกระเจี๊ยบเขียวอย่างเงี้ย การที่กระเจี๊ยบเขียวมีคุณภาพคุณสมบัติที่ดีมากเลยแต่ราคาขายถุงเบ้อเร่อเลยสิบบาท จริงๆแล้วเนี่ยราคาของกระเจี๊ยบกับคุณภาพเขาเนี่ย แทบจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับสำหรับสำหรับคนไทยเราที่มีโอกาสได้ใช้ วัตถุดิบแบบนี้ดีๆในการบริโภคนะคะดังนั้นเราก็ต้องชูวัตถุดิบของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จัก ให้รู้ว่าสามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วมีมูลค่าที่ดีเนี่ยได้อย่างไร และที่สำคัญเนี่ยทำออกมาแล้วต้องเข้าถึงกลุ่มคนได้เยอะด้วยอย่างถ้าเราจะทานกระเจี๊ยบสดเรื่อยๆเนี่ยก็ทานได้แต่บางครั้งเนี่ยผักเด็กอาจจะไม่ชอบนะคะหรือว่าการที่เราจะพกไปไหนมาไหนเนี่ย อาจจะพกพาไม่สะดวก ถ้าเราทำการแปรรูปนะคะอบแห้งขึ้นเป็นแผ่นนะคะเราก็สามารถที่จะพกไปไหนก็ได้สามารถที่จะทานได้ทานเล่นเด็กๆก็สามารถที่จะทานได้ระหว่างมื้อนำไปโรงเรียนหิวเมื่อไหร่ก็นำขึ้นมาทานได้อันนี้เนี่ยก็ต้องระบุมาเลยในหัวข้อปัญหาว่าเราอยากจะทำอะไรเพราะอะไร ขั้นตอนที่สองก็ต้องศึกษาเอกสารแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องรวบรวมมาค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง ทำมาแล้วมีประโยชน์อย่างไรเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกมากนักนะคะเรารู้มาแล้วแหละว่าคุณประโยชน์เนี่ยมีดีทางด้านไหนถ้าไม่อยากเอาไปวิเคราะห์เองหาข้อมูลมาค่ะหาข้อมูลมาสนับสนุนว่า สามารถที่จะช่วยลดอาการอะไรบ้างกระเจี๊ยบมีข้อดีอะไรบ้างช่วยในเรื่องของการเคลือบกระเพาะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารมีไฟเบอร์เราหาข้อมูลมาแล้วเราพอที่จะเป็น แนวทางในการที่จะรู้ว่าควรจะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้ ต่อมาก็คือเราควรพิจารณาหัวข้อปัญหาที่จะวิจัยเพื่อให้ทราบว่าเราต้องการศึกษาตัวแปรอะไร อะไรเป็นตัวแปรต้น กระเจี๊ยบ กระบวนการ วิธีการ ส่วนผสม นะคะ เราก็จะต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องศึกษา แล้วก็ศึกษาไปทำไมศึกษาให้ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด อยากได้คุณประโยชน์จากวัตถุดิบใช่ไหม ก็ต้อง ทำให้คุณประโยชน์อยู่ในวัตถุดิบ อยู่ในอาหารผลิตภัณฑ์อันนั้นให้ได้มากที่สุด เมื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ก็จะต้องมีการวางแผนเอาไว้ จากนั้นแล้วจะต้องเขียนนิยามนะคะ ปัญหา สิ่งที่ควรระวังก็คือนิยามของตัวแปร ให้คำจำกัดความไว้ดีๆนะคะ ว่าคืออะไรมีอะไรบ้าง แล้วก็มีการตั้งสมมุติฐานขึ้นมา เมื่อตั้งสมมติฐานแล้วเราก็จะมีการเลือกนะกลุ่มตัวอย่างกำหนดกลุ่มประชากร ออกแบบการทดลองนะคะเป็น ถ้าเป็นในทางวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์การอาหารเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนการทดลองจะเป็นแบบ อาร์ ซี บี ดี นะคะหรือ ซี อาร์ ดี หรือจะเป็นการทดลองแบบ Factorial ก็ดูตามความเหมาะสมแล้วก็ดูว่าตัวแปรของเรามีอะไรบ้างมีกี่ตัวแปร จากนั้นดำเนินการทดลองจริงตามแผนแบบการทดลองที่เรากำหนดไว้ แล้วก็เมื่อทดลองไปต้องมีการบันทึกข้อมูลอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรไปแล้วเราก็ได้ข้อมูลอะไรเวลาเรานำข้อมูลมาวิเคราะห์จะได้รู้ว่าเกิด ความ เปลี่ยนแปลงเนี่ยในข้อมูลช่วงไหนนะคะเราก็จะได้สามารถที่จะมีข้อมูลเก็บไว้แล้วก็สรุปออกมาเพื่อที่จะได้เป็น แนวทางว่าถ้าทำครั้งต่อไปทำแบบนี้เราจะได้ผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมแบบนี้อีกนะคะอันนี้ก็จะได้ช่วยควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์อาหารให้มีความสม่ำเสมอทุกๆครั้งที่ทำด้วย ต่อมาเราก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะจะใช้ข้อมูลทางสถิติในการร่วมตัดสินนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย เป็นที่ยอมรับผู้บริโภคหรือไม่อย่างไรแตกต่างกับสูตรอื่นๆอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ หรือไม่ มีความคุ้มในเรื่องของต้นทุนงบประมาณขนาดไหนนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ถ้าเป็นในเชิงอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมต้องทำต่อถ้าทำมาแล้วเนี่ยใช้เงินลงทุนในการทำมากแต่ว่าผลิตภัณฑ์ขายได้ต่อชิ้นเนี่ยราคาต่ำกำไรต่ำก็อาจจะไม่ถูกเลือกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารต่อไปได้นะคะดังนั้นก็ต้องประกอบกับหลายๆอย่าง จากนั้นแล้วเราก็ต้องมีการสรุปผล อภิปรายผล แล้วก็เขียนรายงานวิจัยออกมานะคะ จะเป็นรายงานฉบับสมบูรณ์ หรือว่ามีการตีพิมพ์เผยแพร่นะคะ เป็นบทความทางวิชาการอะไรต่างๆ ก็ก็สุดแล้วแต่ แล้วก็ข้อมูลนั้นเนี่ยก็จะได้มีการนำไปใช้ในเชิงประโยชน์ต่อไปในความคิดสร้างสรรค์ เกิดใครจะมาทำแล้วเอาไปต่อยอดนะคะ ก็จะได้มีข้อมูลที่ช่วยให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความเป็นประโยชน์และเกิดประสิทธิภาพ อย่างอย่างมากขึ้นต่อๆไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเราไม่มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้นะคะ เราเก็บสูตรเอาไว้เป็นของเราคนเดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถทำแบบเดิมได้นะคะ ของแบบเดิมที่เราเคยทำไว้เนี่ยก็จะหายไป นะคะ แล้วก็ทำให้ ข้อมูลดีต่างๆที่สามารถที่จะใช้เป็นไอเดียในการต่อยอดเนี่ยหายไปด้วยต้องไปเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นนะคะ ก็ เพื่อให้งานวิจัยที่ทำออกมาเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด ก็จะมีสเต็ปขั้นตอนของการทำงานหรือที่เรียกว่าระเบียบวิธีการวิจัยเชิงทดลองประมาณนี้แบบที่ ครูชมบีบอกไป นี่ก็เป็นเรื่องนะคะ เรื่องราวของการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์การอาหารในการวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดลอง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์อาหารที่ออกมาดีนะคะ แล้วก็มีคุณภาพมาตรฐาน แต่ในครั้งสัปดาห์นี้นะคะยังเป็นในระดับ เล็กๆนะคะ ขนาดย่อมที่เป็นเชิงโอท็อปครัวเรือนอย่างเงี้ยนะคะ ในครั้งหน้านะคะก็จะเป็นในเรื่องของเชิงอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไป โดยที่ เนื้อหาแตกต่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมกันในสัปดาห์หน้า ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ